ทุกครั้งที่มีวิกฤตทำยังไงจึงจะยุติลงโดยเร็วหรือว่าลดความรุนแรงของสิ่งนั้นลง
พายุนี้พัดเข้าสู่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ปัญหาปากท้อง
ตอนนี้ค่ะเรามาเกาะติดการชุมนุม
เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเมื่อยามวิกฤตนั้นสังคมไทยต้องการสื่อที่สร้างความสมดุลแล้วก็มีความน่าเชื่อถือที่สุด
รบกวน standby ครับ เดี๋ยวขอตัดไปภาพสดฮะอีกที่หนึ่งฮะ
ค่ะ บางพื้นที่ไม่เคยแล้งมาก่อน
เพื่อรับมือกับโควิด -19
PM 2.5 ยังเกินค่ามาตรฐาน
ผ่านวิกฤตเป็นยังไงอันดับแรกก็คือว่าให้รู้ก่อนว่าที่เราเจออยู่นั้นคืออะไรในสถานการณ์นั้นเนี่ยต้องเรียนรู้มันอย่างถ่องแท้ให้ชัดเจนเพื่อที่จะกำหนดทิศทางของเราให้ชัดเจนที่สุดอันนี้ไม่ใช่เพราะแค่วิกฤตอะไรที่มันเป็นเรื่องปมปัญหาธรรมดาเนี่ยทางออกของมันคืออะไรแล้วก็นำเสนอติดตามว่าทางออกนั้นมันถูกดำเนินการหรือยังมีปัญหาอะไรมีตัวอย่างที่ดีไหมแล้วคนที่เกี่ยวข้องเขาเอาไปทำแล้วเขาก็พบว่ามันช่วยให้ปัญหานั้นมันผ่อนคลายลงนะครับไม่ต้องหายไปหรอกเราก็ถือว่าเราทำหน้าที่นี้ได้โอเคละแล้วเราก็ต้องมีเรื่องอื่นทำต่อไป
การคุกคามนักเรียนที่เกิดขึ้นภายในสถานศึกษา
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะพี่ตุ้ยคะหนูปัดค่ะพี่เมื่อเราเห็นเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยเราก็จะใช้หลักของการวิเคราะห์ข่าวแล้วว่าเราจะนำเสนอแง่มุมไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นนักข่าวหรือว่ากองบก.เนี่ยจะสามารถมีการสื่อสารประเด็นระหว่างกันได้
ตอนนี้สถานการณ์เป็นไง ประเมินสถานการณ์ให้พี่ฟังหน่อย
ค่ะตอนนี้ก็มีน้องๆมาปักหลักชุมนุมกันอยู่ที่ด้านหน้ากระทรวงนะคะ นักข่าวเนี่ยมีอิสระนะคะบนความรับผิดชอบของเขาแล้วก็ไม่ได้ถูกแทรกแซงจากหน่วยงานไหนๆเพราะฉะนั้นหลักของการทำข่าวนอกจากอิสระแล้วเนี่ยเรายังต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงสมดุลรอบด้านควบคู่กันไปด้วยกันค่ะ
มีภัยพิบัติที่ไหนเราจะต้องลงพื้นที่ไปถึงให้เร็วที่สุด อย่างเช่นวันนี้ที่เรามาเนี่ยลุ่มแม่น้ำท่าจีนเนี่ยเรามองว่าภัยพิบัติของแม่น้ำท่าจีนเนี่ยกำลังวิกฤตมีน้ำเน่าเสีย ซึ่งเกิดจากการปล่อยน้ำเสียของโรงงานอุตสาหกรรม
ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์วิกฤตไทย PBS จะระดมคนทำมันออกมาด้วยใจไม่ว่าแบบวิกฤตนี้มันจะลำบากขนาดไหนแต่ทุกพื้นที่ทุกเหตุการณ์ทีมข่าวพยายามที่จะเข้าไปให้ถึงให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็รายงานข่าวให้ไวที่สุดเราสามารถล้มผังได้เพื่อที่จะรายงานข่าวเรื่องนั้นๆให้มันรอบด้านให้มันได้มากที่สุดเพราะเราเป็นสถานีของประชาชนเป็นทีวีสาธารณะนะคะ
นั้น หนักหนาสาหัสมากขึ้นไม่รู้จะกี่เท่า การที่จะพยุงสถานการณ์หรือทำให้คนที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตนั้นเนี่ยอยู่ได้ท่ามกลางวิกฤตนั้นก่อนที่จะหาทางออกนั้นก็เป็นภารกิจสำคัญนะครับทั้งหมดนั้นหมายความว่าไทย PBS จะอยู่คู่กับคนไทยนะครับไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไม่เฉพาะวิกฤตครับบางช่วงที่มีความสนุกสนานมีความสุขเราก็สุขด้วยกันเมื่อมีความทุกข์เนี่ยเราก็จะสุขด้วยกันหลังจากวิกฤตนั้นมันผ่านไปครับ